สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาคุยในเรื่องของการเดินทางเข้าออกในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ ก็พื้นที่สีแดงเข้มปัจจุบันก็มีหลายจังหวัดเลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นนะคะ ก็ไม่ควรที่จะเดินทางทั้งเข้าและออกนะคะ เพราะว่าเป็นมาตรการที่จะป้องกันโควิดนะคะ แต่ถ้าหากว่าจำเป็นจริงๆนะคะ เลี่ยงไม่ได้นะคะ ควรจะมีอยู่ 3 อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือเอกสารรับรองการเดินทางนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือสแกนนะคะ แอปพลิเคชันของไทยชนะค่ะ ก็โหลดมาใช้ได้เลยนะคะ และอย่างที่ 3 ก็คือต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ คือบันทึกการเดินทางนะคะ ของสบคนะคะ หากไม่จำเป็นก็ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางนะคะ สำหรับคลิปนี้เรามาดูหน้าตาของเว็บไซต์ที่บันทึกการเดินทางนะคะ เข้าไปได้เลยนะคะ ค่ะ เป็นหน้าตาของเว็บที่กรอกข้อมูลบันทึกการเดินทางของเรานะคะ เราสามารถเข้ามาได้นะคะ ก็สามารถคลิกปุ่มสีแดงนี้เพื่อที่จะบันทึกการเดินทางนะคะ ลองคลิกดูนะคะว่ามีรายละเอียดที่เราจะต้องระบุอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นระบบลงทะเบียนการเดินทางนะคะ โดยศูนย์บริหารสถานการณ์นะคะ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ก็มีรายละเอียดคือเราต้องกรอกชื่อนามสกุลนะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เบอร์ติดต่อ แล้วก็บันทึกว่าเราเดินทางมาจากไหนนะคะ ก็จะเป็นที่อยู่นะคะ จังหวัดเขตแขวงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นการบันทึกว่าเราจะไปปลายทางที่ไหนนะคะ โดยในแบบฟอร์มนี้สามารถลงได้อยู่ 3 สถานที่นะคะ ก็ปลายทางที่ 1 ปลายทางที่ 2 ปลายทางที่ 3 นะคะ ก็เขียนเลยว่าจะไปจังหวัดอะไรบ้างนะคะ เขตแขวงอะไรนะคะ ได้ 3 สถานที่เลยนะคะ บางทีเราอาจจะไปที่เดียว หรือบางทีเราอาจจะไป 2-3 ที่นะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียดไปให้หมดนะคะ มาส่วนด้านล่างสุดก็จะเป็นเวลาออกเดินทางนะคะ เวลาเท่าไหร่นะคะ และก็เวลาที่คาดว่าจะกลับนะคะ เวลาเท่าไหร่ แล้วก็พร้อมระบุวัตถุประสงค์ในการเดินทางด้วยนะคะ ว่าเราจำเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะคะ พื้นที่สีแดงเข้มนะคะ ก็จึงเราต้องมี 3 สิ่งนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ด่านนะคะ หรือเจ้าหน้าที่ได้ตรวจนะคะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ